<laughs> ของดีนาน้อยครับมีเจ้าเดียวครับในนาน้อย
อืม อ่า
อ่าคือว่ามันจะสามตัวแล้วกันอย่างนี้เป็นซีเป็นซีเป็นซีไป
เอา ของ อ๋อของซื้อของขายพี่นะ
มันเป็นมีปัญหา
อ่า
สบายมากสบายมากเดี๋ยวจัดให้
ใจเด้อขายอยู่แถวไหนพี่
นี่นะพี่ไก่ขายอยู่เนี่ยครับ
น้าน้อยนะเนาะ
ไอ้เนี่ยวนไปวนมาเนี่ย
ขายประเมินแหละ
อ่ามันก่อนโควิดพุ่นนะครับ
อืม
ก่อนโควิดที่พี่ไก่ขายนะที่พี่ไก่ขายคนเดียวนั่นนะครับ
มาประจัน
เดี๋ยวไก่จัดให้
เนาะ แขกว่าก็แวะอุดหนุนกันได้นะครับเนาะ
ครับผม แยกเป็นสามชุดเนาะ
จัดไปครับผม
ครับผมครับผม
หันแต่ป้ากะควักมือเรียกได้เนาะ
ไหนเลยครับ
ขายอยู่โซนไหนไปมันน่าหลับ
เนี่ย
นะ
วันนั้นลาบน้าหลวงแม่นมดน้าน้อยน้าน้อยเอาเอาน้าน้อยเอาน้าน้อยเอา
แมนว่านะ อ่าหมดเขตอะไรเนาะ
ครับผมน้าน้อยเอาอุ้ยบางครั้งก็อยากไปน้ำมือเหมือนกันนะตัว
อ่า
อ่าเทศน้ำมือกับไปเหมือนกันนะ
สามสิบ สามสิบกว่าโล
ครับ
พี่ไก่แถมให้ชุดละตัว
อ่าฝากอุดหนุนปีกไก่ด้วยนะครับผม
หนึ่ง สองสามพี่ไก่ครับพี่ไก่ปลาหมึกย่างครับ
อ่าปีกไก่แบบเมื่อกี้
ปีกไก่หมึกย่างครับ
ยัดไป
มีคนเดียวนะครับขายอยู่น้าน้อยนะครับ
ครับผม ถ้าป้าผมคนคือตัวปลอม
ผมมีครับ
<laughs> ป้าผมคนคือตัวปลอมนะครับผม
เข้าใจแล้วนะ เข้าใจนะ
เออมีคนเมียบางครั้งพี่ไปธุระมาเมียมาขาย
เออ อ๋อ
อ๋อ
แตน
อ๋อนี่กะ
เออเออต้องบอกไว้กันนะ
มองไว้นะนะ
เมียจำชื่อนกเห็นนะ
ชื่อนกนะ
ฮะ
ไก่กับนกสัตว์ปีกเหมือนกันครับขนาดนั้น
เออ
งานใหญ่นะงานใหญ่นะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวพี่ไก่จัดการนี่ครับ
เข้าใจเนาะ เข้าใจตั้งเยอะ
วันนี้มารีวิวขึ้นไปไกลสักหน่อยหนึ่ง
โอ้ยยา
เนาะ
ทานอ
ที่กันยากเปิบ
ไอ้ยานอพี่ทานอเขาทานอ
เนี่ย จัดไปเลย
อืม
เร่งแฟตหน่อยหนึ่งไป
ไอ้ยา ของดีนาน้อยครับ <laughs> ของดีนาน้อยครับมีเจ้าเดียวครับในนาน้อย
จะเรียนยังไม่เรียนยัง
นะครับ
เด่นละเด่นละ
ได้เวลาแล้วครับ
ได้เวลาเรียนละ จัดไป
วิธีการ เอาเครื่อง ความเนี่ย ตีบด
อ๋อ
นิ่ม
สวยงาม
พี่ไก่พิเศษขึ้นแล้วเนอะ
อ๋อเต็มที่ครับโอ้โห ลองอุดหนุนกันนะครับผม
ครับ
เจอก็บอกเลย
ครับ
บดีลาดรถนะห้องเอาเนาะ
<laughs> พี่ไก่ยังไงกันนะเราก็จะห้องพี่อะ
เออ จัดไปครับผม
มีพี่คนเดียวนั่นนะนั่นน้อยนะพี่ไก่
ครับผม
พี่ไก่เขาจะห้อง